เป็นเบอร์สองแล้วนี่ครับถ้าเราเบอร์หนึ่งมันก็จะสั้นลงนิดนึงแต่ให้เป็นลองทรงให้อยู่ในแนวให้นแนวที่ผมบอกว่าขนาดนี้นะดูนะประมาณสองเซนได้ไหมใช่ครับนี่ดูวิธีธทําเบอร์หนึ่งนี่ใช่เบอร์หนึ่งตัดนะครับเขาเรียกลองทรงเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับเมื่อกี้มันเป็นเบอร์สองไปมันก <ะ S 1> ็ะะจะเป็นเงาอยู่เนาะมันก็จะเป็นเงาเป็นเบอร์หนึ่งถ้าลองทรงขาวก็ขาวเลยนะ มันจะขาวเลยอันนี้ต้องเป็นแรงเงาเนาะก็ใกล้เคียงเดิมก็ใกล้เคียงเดิมเขาเถ้าไม่ต,ตัดกับตัดนี่ใกล้ๆกันแต่ว่าอันนี้เขาก็สมมติว่ายางมันดำดำๆนี่มันเป็นเบอร์เป็นเบอร์สองดูนะครับครับถ้าเขาบอกว่าลองทรงเบอร์หนึ่งนี่ก็จะอยู่เราเรากึ่งกลางใบหูนี้บูนใบ,บหูนี้ครับดูนี่ตรงเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับต่างกันอยู่นิดนึงเห็นไหมครับระหว่างตัดกับไม่ตัดครับ ลองทรงเบอร์หนึ่งครับลองทรงคงบนไม่เกี่ยวไม่ยุ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นนะลองทรงเบอร์หนึ่งครับนี่คือลองทรงเบอร์หนึ่งเด็กวัยรุ่นเขาเนาะเด็กวัยรุ่นเขาสั่งเรามาฝั่งนี้ก็คือการมันเป็นลองทรงกลางไหมล่ะประมาณลองทรงกลางอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์นันนี่ที่เป็นทรงเก่านี่เป็นลองทรงกลางนะในสมองช่างจะเป็นลองทรงกลางน่ะลองทรงกลางในสมองของช่างเป็นลองทรงกลางถ้าตามใจแขกก็บอกว่าลองทรงเบอร์หนึ่งครับคือเราจะไปแปลงเรื่องคําพูดดินได้ ครับมันดิ้นได้เนาะครับดิ้นเหมือนปลาช่อนปลาอะไรนี่ครับดิ้นเลยครับเพราะว่าดิ้นพลาดพลาดเลยคือคําคําพูดว่าครับว่านั้นว่านี้มันก็ไม่ตายตัวหรอกเหมือนเขาที่ว่าผมนั่นแหละพลมานแขกเหลือเกินพลมานเกศเขาผมก็บอกแล้วว่าอันมานเปลาเบอร์ุรักุเลยปลาเบอร์ผมบอกให้ท่านไม่ถามผมก็ยังอุดว่าผมไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าขอบคุณครับ ขีติเพื่อติเพื่อก่อนนะครับครับผมใครว่าเขาไม่ได้วาแรงเขาไม่ได้ด่าแม่ครับครับเขาไม่เครียดหรอกครับไม่โกรธหรอกครับไม่โกรธอาจารย์นั้นไม่โกรธก็ขอบคุณครับทุกคนทีนี้เวลาตัดกับแขกอย่างนี้เวลาซีเรียสเราจะถามแขกว่ายังไงแล้วครับเราก็ถามว่าไอ้นายแม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเขาก็จะขำเออก็กายเครียดนะครับอันนี้กายเครียดผู้ชายหรือผู้หญิงไอ้นายหญผู้หญิงโอ้ส่วนช่างคิดว่าเป็นตุ๊ดก็ไม่ใช่นะครับเนาะ เห็นด้วยอ่าเห็นด้วยอ๋อช่างเป็นตุ๊ดใช่ไหมอาจารย์อนนี่เป็นแต๋วทำไงอาจารย์อนไว้ไว้ปลดเอกไว้ปลดเอกอาจารย์อนอาจารย์อนอย่าไม่มีการเมืองนะครับผมไม่มีเขาปลดเอกครับอันนั้นแอกวัวแอกควายควายแอกวัวเราเอาวัวไปไถนาไงเดี๋ยวนี้มันมันก็ไม่มีเลยนะไม่มีวัวจะใช้รถไถแล้วครับใช้รถไถแล้วใช่ไหมเวลาไว้ไว้ยังไงนายไว้ยังไงลองวิง อาจารย์อ้อนนี <squishy> ่ประเภทสองหรือเป่ารับประเภทสามประเภทสามครับประเภทสองนะประเภทสามเป็นได้ทุกอย่างครับพายู่กันทีนี้เรามาดูส่วนคขาบทีมไหนก็เป็นทีมนั้นแหละเนาะอาจารย์อ้อนสามนอนโกมกืนรู้จักอยู่เหมือนคนที่มีเรื่องเป็นเป็นนักเลงเนี่ยนักเลงใหญ่อยู่กับทีมงานอยู่ก็เพื่อนอะไรครัับบครับ นี่ครับพอพอเราดูอย่างนี้เป็นลองทรงเบอร์หนึ่งแล้วครับเห็นไหมครับลองทรงเบอร์หนึ่งบพอเป็นลองทรงเบอร์หนึ่งเราเอาปัดตึ๊บกึ๊บมา่างนี้มาเลยเราจะวางเส้นแนวให้ตรงวางเส้นแนวเลยดูนะฮะวางเส้นแนวครับดูมันชัดๆเลยนะครับดูให้ดเลยนะพอเบอร์หนึ่งนี่มันจะต้องมีเงาอยู่อย่างนี้ถ้าไม่วางเส้นยังไม่สวยเนาะมันยังไม่สวยพอวางเส้นโอเคเลยพอวางเส้นปั๊บมันจะ มันจะเข้าฉากมันเลยเห็นไหมครับการวางเส้นจะมีตัวยูตัวแอลหรือว่าลูกไข่ก็แล้วแต่คนวางความเหมาะสมคนวางครับแล้วแต่วิจารณญาณของคนวางครับผมเราจะไม่ว่ากันหรือแต่เขาสั่งอะไรเงี้ยก็เป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าเขาไม่สั่งเราก็คิดเอาตามใจช่างเอาเหมาะสมเอาตามความเหมาะสมอ่าโอเคอันนี้เหมาะสมแล้วสมแล้วก็ขุดออกอย่างนี้แล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับก็ขุดแบบ ขูดขี้เกลือป่ะนี่ขูดขีดเกลือ,อขนอ่อนขนอ่อนวัตถุประสงค์เอาขนอ่อนออกครับนี่ทีนี้ด้านหน้าแล้วก็ทําอย่างนี้ด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องมันมีรอยเดิมอยู่แล้วเห็นไหมครับครับนั่นเสร็จแล้วก็มีดโกนมา ครับมีคนมาทั้งดีหน่อยนะครับอาจารย์อน้นมีดโกนยินเลสลอนดอนบิดกล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริการาคา130-150บาทครับผมใช้ร้อยใ<ช>บ<า>ยดะครับร้อยใบโอเคจัดไปกันเป็นรูปตัวเอสชองเดิมเขาเป็นตัวเอสเห็นไหมครับตัวเอสคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ,บลากยาวมาให้จนเหลือนิดหน่อย ตรงนี้โค้งตามหูให้ได้เหมาะสมตามเส้นแนวเดิมที่เราเอาปัตเลตียนค้บไว้ลากตามแนวเส้นที่เราลากไว้เห็นไหมครับอาหารมาทางนี้เราดูเส้นแนวเดิมของเราเห็นไหมครับคึอคือึคู๊ด,เด,ดำเบาๆถ้ามีเหงื่อมันจะเหนียวเหนียวมาก จะดึงแล้วมันจะติดกับเงือเข้าใจไหมครับมันจะเหนียวต้องระวังปลายมีดปลายมีดระวังมันจะไปเกาะกันหนังนี่ตรงนี้โค้งนิดนึงตามแนวเดิมมีความละเอียดของเราก็ทำให้มันละเอียดหน่อยก็แล้วกัน่างน,นี้ก็โคง้งเป็นตัวเอส เอสก็มีต้องเอาจนเหมือนกับเราเขียนหนังสือหรอกพอมันเป็นแนวพอนึกออกไหมครับครับพอนึกออกครับอืมพอมันเป็นแนวหน่อยหน่อยน่เี้ยเสร็จแล้วครับเนี่ยข้วบนออกนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยคขาม่านิดหน่อยเขาก็กับเรามันก็ต่างกันครับต่างกันเนาะเขาของเราไม่รู้นิดหน่อยแบบไหนถ้านิดหน่อยของเราล่ะนิดหน่อยของเราก็ทําให้มันถนัดจกจวดเลยใช่ไหมนิดหน่อยของเราก็ นิดหน่อยอ่านิดหน่อยนิดหน่อยถ้าคนนิดหน่อยของเขาเขาบอกว่าเอาสั้นลงอีกก็อ่าดันเข้าไปอ่าโอเคอ่าดันเข้าไปดันอย่างนี้เลยเนาะครับนิดนิดหน่อยอ่าดันอย่างนี้เลยดันอย่างนี้เลยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยมันหนักนะวิธีวิธีดันอย่างเงี้ยอาจารย์ใช้ยังไงวิธีดันก็คือถ้าเราเอามือเดียวดันนี่มันไม่ขึ้นนะครับต้องสองมือสองมันไม่ได้ไปกันไม่ได้ฉากซอง นิดหน่อยของเราก็อย่างนี้ถ้าเรามันดันไม่ขึ้นเราก็จะใช้ตัวนี้ดันช่วยใช้มือนี้ช่วยจะเป็นคนหัวแบบว่าทําหยิกหยิกขึ้นมาหน่อยก็จะยากเนาะนิดหน่อยมันยากเห็นไหมครับที่เขามาตัดกับเราก็เพราะเราทําทําอย่างนี้แหละครับเขาชอบไอร้านอื่นเขาน้ําฉีดแล้วก็ร้านผมเนี่ยฉีดแต่ว่าตัดไม่ได้ไม่ไม่พลาดพิงไม่พลาดพิงใครทำไม่ได้ก็ทำเลยครับไม่พลาดพิงนะครับร้านไหนจะทําไงก็แล้วแต่เขาครับอาจารย์อ้นครับ มันก็ทดไม่ได้มันกดไม่ได้ปากปากปากมันปากแมวปากแมวปากแมวใครจะทําไงก็เรื่องของเขาเรามต้องไปยุ่งกับเขาเราก็ทําตามวิธีที่เราวิธีเราข้างบนออกนิดหน่อยเราดัน่างี้เอาตัวนี้ดันช่วยอือเอาตัวนี้ดันช่วยถ้ามือเดียวดันไม่ขึ้นนีมันคดครับ้าเอามือตัวนี้ดันช่วยครนิดหน่อย นิดหน่อยของแขกกับนิดหน่อยของเราก็ใกล้เคียงกันแหละใช่เราเอาดีที่สุดเขาก็บอกว่าเอานิดหน่อยครับถอยอีกนิดนะอีกนิดนั่นแหละก็ไม่ใช่เนาะใช่ไหมดันขึ้นแล้วก็สอยตรงปลายมันออกเนาะสอยสอยเลยนะคลับสอยยกลับไปกลับมาแล้วดูให้มันเสมอกันดูมุมฉากมันทีนี้เช็คดูบตอรี่ให้เวลารีเทสรีชัดเช็คเช็คไงครับ ็ไงเช็ควงนี้เลยใช่จ้าตรงนี้ตรงนี้มุมหนึ่งเห็นไหมแล้วก็เช็คตรงนี้อีกมุมหนึ่งสองมุมนี้เสร็จเลยอ่าถ้าสองมุมนี้โอเคเลยนี่เป็นทรงแบบลองทรงเอ็นวิดเฟชเชอรี่ลองทรงเบอร์หนึ่งกันแหละลองทรงเบอร์หนึ่งเขาสั่งมาตามใจแขกเนาะเขาไม่ใช่แขกนะครับเขาไม่ใช่คนต่างประเทศนะครับใช่ไหมให้นายไม่ใช่คนต่างประเทศเนาะคนไทยอาจารย์จะไปบอกก็ไม่แขกไม่ได้ อ่านภาษาอินเดียผมเป็นภาษาอินเดียครับอ่านภาษาอินเดียครับอาจารย์อ้อนไปอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับเป็นเผ่าจันทามั้งเป็นจันทามาไอมาแล้วนะครับมันหลายเวลาครับรีเทสรีทัดกันทั้งรีเทสรีทัศนดบีกินบีแกนบีแกนเสร็จแล้วเข้าเนี่ยลองบีแกนบีกันลองสูงเบอร์หนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์อ้อนกันงาครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาสวัสดีครับ